ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำเจ้าลิงน้อยสายฟ้าฟาดตัวใหม่ นั่นก็คือ Monkey Lightning Custom Edition ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ด้วยราคา หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย บาท มันคือมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าในแบบ Niche Market หรือเฉพาะกลุ่ม ซึ่งต้องการความแตกต่าง ต้องการความทันสมัย หรืออาจจะเป็นแนวทางของคลาสสิกที่มีตำนานการผลิตมายาวนาน และวันนี้ Monkey Lightning Custom Edition ได้เพิ่มความซนระดับตำนานด้วยดีไซน์สายฟ้าฟาด พร้อมกับสติ๊กเกอร์ชื่อรุ่น Monkey Lightning Edition ลงบนถังน้ำมันสีเหลืองขาว ตัวถังสีเหลืองทั้งคัน ฝาครอบข้างก็สีเหลืองขาว มีตราโลโก้ แซด หนึ่งสองห้า Monkey หูยึดกะโหลกไฟหน้าก็สีเหลือง สปริงช็อคอัพหลังก็สีเหลือง รวมถึงสวิงอาร์มหลังสีเหลือง ติดสติ๊กเกอร์ Flash of Lightning มาถึงวันนี้ทุกคนอาจต้องแปลกใจว่ามอเตอร์ไซค์เฉพาะกลุ่มที่มีราคาแพง และมีขายเฉพาะในคับเฮาส์ของ Honda ซึ่งมีเพียง สิบห้า สาขาทั่วประเทศ ทั้งรุ่น ซี หนึ่งสองห้า ซี ที หนึ่งสองห้า แด็กซ์ หนึ่งสองห้า และ Monkey ต่างก็ขายดิบขายดี ยอดขายถล่มทลายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากที่เคยขายได้รุ่นหนึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน คันต่อปี วันนี้ Monkey หนึ่งสองห้า ทำสถิติยอดขายสูงสุดถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ในช่วง เจ็ด เดือนแรกที่ผ่านมาของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดว่าสูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเฉพาะ รองลงมาก็คือ ซี ที หนึ่งสองห้า ตามมาด้วย แด็กซ์ หนึ่งสองห้า และ ซี หนึ่งสองห้า นับเป็นความสำเร็จของ Honda ในการเปิดตลาดมอเตอร์ไซค์ที่มีรูปแบบเฉพาะกลุ่ม และมีราคาค่อนข้างสูง Honda ไม่ตั้งใจจะขายเยอะครับ ขายเพียงพอประมาณ เน้นสร้างมูลค่าให้กับตัวรถ ทุกคนคงทราบดีนะครับว่า Monkey ปัจจุบันนี้ กลายเป็นรถสะสม หลายคนซื้อไปแล้วนำมาขายต่อ กลายเป็นธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่านี่คือความจริง กระแสของ Monkey แด็ก หนึ่ง สองห้า ซี หนึ่งสองห้า รวมถึง ซี ที หนึ่งสองห้า Hunter Cup ก็มีความร้อนแรงอย่างมากในญี่ปุ่น ยอดขายมอเตอร์ไซค์ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า ก็มีการนำเข้าจากเมืองไทยไปขายที่ญี่ปุ่น ยอดขายก็ทำได้ดีพอสมควรทีเดียว แต่ว่าล่าสุดคาวาซากิญี่ปุ่น ได้ยกเลิกการจำหน่าย แซด หนึ่งสองห้า Pro ที่นำเข้าจากประเทศไทย ซึ่งทางนิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ก็ได้มีการคาดการณ์ครับว่า คาวาซากินั้นน่าจะกำลังเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์มินิไบค์รุ่นใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นรุ่น แซด หนึ่งสองห้า อาร์ เอส ย่อส่วนลงมาจากรุ่น แซด เก้าร้อย อาร์ เอส เพื่อออกมาต่อสู้กับ Honda ในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่ญี่ปุ่น แม้ว่าขณะนี้คาวาซากิจะมีการเตรียมแผนเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่น Ninja อี วัน และ แซด อี วัน แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กอย่าง แซด หนึ่งสองห้า อาร์ เอส ก็มีความคาดหวังว่าจะสามารถต่อสู้กับ Honda ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ อีกรุ่นหนึ่งที่ยังแมชชีนมีการคาดหมายว่าเป็นไปได้ นั่นก็คือ KSR หนึ่งสองห้า มินิโมตาร์ด เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เช่นเดียวกับ แซด หนึ่งสองห้า อาร์ เอส มันคือตำนานของมอเตอร์ไซค์มินิไบค์ในญี่ปุ่น ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เริ่มจาก เค เอส อาร์ วัน ห้าสิบ ซีซี เค เอส อาร์ ทู แปดสิบ ซีซี ในแบบ สอง จังหวะ มีหม้อน้ำ ติดตั้ง upside down ดิสเบรกหน้าหลัง มี หก เกียร์ สร้างความตกตะลึงให้กับวงการของญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นอย่างมาก ภายหลังก็มีการพัฒนา เค เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ เปลี่ยนเครื่องยนต์จาก สอง จังหวะเป็น สี่ จังหวะ และตามมาด้วย แซด หนึ่งสองห้า Pro ในปัจจุบันนี้ที่ถูกยกเลิกการขายไป มาลุ้นกันดูครับว่า เค เอส อาร์ หนึ่งสองห้า หรือ แซด หนึ่งสองห้า อาร์ เอส จะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ Honda ในญี่ปุ่นหรือไม่ ถ้าโชคดี คนไทยคงจะได้ใช้กันอีกอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะถูกผลิตจากเมืองไทยของเราส่งกลับไปขายที่ญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
สมิ t แคปิตอลลิสซิ่งผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี